มีแต่ปบหันปบนี่
พ่อตู้ คันเมียเจ้าเมียเจ้าให้เจ้าและเจ้าคังจะเล่าอยู่นี่เด้อ <laughs> เว้าหยอกได้เนาะ <laughs> จนในแม่จอนไห้บ่แห้งเลย กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีในช่องบ่าวพามีบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ในตอนนี้ทางสร้างเพิ่นจะเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> ปาดโธ่เพิ่นปลุกอ่าแท่งน้ำไว้อันนี้ <laughs> ยังบ่แห้งคักเนาะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ปูพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้ว พายุพี่น้องเอ้ยปู ปาดโธ่งนฝนเนาะ
ฝนฟ้าคะนองมาแล้ว
ฝนฟ้าคะนองพี่น้องเอ้ย พวกไว้ให้กว่าเพิ่นขายเครื่องในตลาดเนาะอันนี้
มือมาเปิดใหม่
<laughs> มื้ออื่นมาเปิดห้านใหม่ เพราะว่ามันยังบ่แห้งเนาะ อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะอ้อมตะข่าย อ่ากันไก่กันหยังพี่น้องเอ้ย
เป็นได
คักอยู่ <laughs> โดย ถือว่ากันได้อยู่พี่น้องเอ้ย กันฝนเนาะฝน อ่าโธ่
ดังไว้ยังบ่ดังอยู่พี่ก่อน
ยังยังบานประตู
ยังบายประตู
อ่า
มือนี่แหละเนาะ
ถือว่าแน่นมื้ออื่นนี่แล้วมื้ออื่นนี่แน่นหนาถาวรพี่น้องเอ้ย ค้างประตูบ่ไหวเนาะ
เออ ใส่ประตูแล้วแล้วก็
<laughs> ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มีแต่เอาจานไว้นี่แล้วมีแต่ปบหันปบนี่
ประตู คันเมียเจ้าเมียเจ้าให้เจ้าและเจ้าคังจะเล่าอยู่นี่เด้อ <laughs> เว้าหยอกได้เนาะ <laughs> จนในแม่จอนไห้บ่แห้งเลย
เออ
อันนี้
มาอย่างเนาะ
เพิ่นถ่าให้มันแห้งประตูไว้เพิ่นก็สิมัดใส่อันนี้มื้ออื่นคือสิแล้วอยู่
เหมือนมาเฮ็ด
สลองสรุปมื้ออื่น
โดยโดย
<laughs> อ่าโธ่แม่จอนไผมีตู้ออกมาเด้อจะสิร้องเพลงบ่ <laughs>
นั่นจะพรกับจานนี่จะมาอยู่ตู้
สิสิพรเกี่ยวพ่อบ่
พรบ่จานนี่พรแล้วจะมา
ประตูเป็นอยู่บ่พรน่ะ ฮะ
เป็น
บ่เป็นตบมือได้ซะ
เออแต่มือ
ตบมือค่ะเป็นอยู่เนาะ อ่าแม่นความแม่จอนว่าอีหลีซะ <laughs>
ไว้ผ่านบ่เป็นแล้วผ่อน
โดย นี่ก็เป็นบอน
จะพาเอาเมียนเด้อนี่
ตั้ง
มาจะถามหาจนจะบ่เห็น
ตู้คืออาตู้ ใส่ถ้วยใส่บวงพี่น้องเอ่ยเนาะ
เฮ็ดนั่นว่า
อ่า ฝั่งนั้นก็จะเป็น บ่อนดังไฟเนาะพ่อเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวมื้ออื่นสิให้พ่อสร้างเพิ่นนี่แหละพี่น้องตอกตะปูใส่เนาะพ่อเนาะ
โดย
ไว้แขนหม้อแขนหยัง อ่า
มือมือ นี่ล่ะ
คักบ่พ่อ
โอ้ยเข้าแล้วบัดนี้
คักบ่
มันแป้นเรือก็สิตีไม้จะ
อ่าโดยโดย
วางวางอย่างนี้
แป้นเนาะถ้าว่ามันบ่นั่นก็สิซื้อมาอีกจักแผ่นหนึ่ง มาใส่นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละพอได้วาง
เฮ็ดบนวางโคกสาก
วางเงิน
<laughs> โดยโดยอ่ะคักแล้ววันนี้มื้ออื่นคือสิเสร็จสมบูรณ์เนาะ อันนี้
ไปเอามือ
ประตูเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่น
ไม่เรียกว่าหยัง
ลงมือเฮ็ดเองเนาะเฮาบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่ไม้มัดมาให้เพิ่น
ชาติ
ตอกเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย <laughs> ปาโธ่
ครับขอบใจขอบใจขอบใจเบื่อขอบใจเบื่อนี่
ไปอีก
เออนี่สมัยเหรอ
<laughs> มาแล้วเนาะหรือว่าพ่อตู้เพิ่นสิเฮ็ดเองบ่
เองบ่มันเป็นเองก็สิบ่มา
แล้ว
ติดเองเด้อชนะวานติดเอง
สั่งอะไรวะ
ยอมแล้วพ่อตู้เพิ่นว่า
เป็นบ่เป็น
ตอกกันไม่เอาบานบานพับมาติดเลยก็นั่นเอง
<laughs> โดย บล็อกเฮานี่เรือเนาะพ่อเนาะเอาไว้ตั้งบนอันเต้าบ่
ตะกี้ไรมันสิก่อเกิดมันเกะกะเลยกันเลย
แม่นแม่นปูนเฮาได้หายังบ่ปูนก็เบิด
หนึ่งมันว่าแม่จานปูนน่ะ
โอ
ยังอยู่
้
สิแก
หรือว่าสิให้พ่อเพิ่นใส่อันนั้นให้บ่เนาะพี่น้อง
เรียกปูนน่ะ
ปูนอันนี้ บ่อนเพิ่นตั้งขี้เตาไฟบ่
เออเฮาก็ออกมาอันนั้นก็ได้
โดยโดย
ออกมาก่อนเอาขี้ดินเขาไป
อ่ะแนวใดก็มื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ จังแล้วสรุปบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเฮามีแนวเลี้ยงสร้างมื้ออื่น <laughs> โดย อ่าคักๆบัดนี้ เพิ่นก็สิกลับแล้วบัดนี้ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยน้องพามีก็สิกลับคือกันแหละ
ตบมือ
อ่าสี่โมงห้าโมงเลย
น้ำ ทอดยังแล้วก็
โดย อ่าโธ่
ไปมา
บัดนี้ก็คือสิบ่สาดดอกบัดนี้ เพราะว่าฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่หางลิ้นเนาะหรือว่ารางน้ำพี่น้องเอ้ย อ่า คักแล้วคักแล้วบัดนี้ มุมนี้จะเป็นโต๊ะเนาะพี่น้อง โอ้เทเรียบร้อยเนาะพี่น้องมื้ออื่นนี่มีแต่สิหามมาไว้พี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าปาดโธ่ พอตู้เพิ่นเฮ็ด อ่า บ่อระบายน้ำบ่พี่น้องหรือว่าจังใดเนาะ ทางน้ำพี่น้องเอ้ย เป็ดไก่เพิ่นก็มีแล้วน้องแดงเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดไก่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงไก่เนาะ อ่าโธ่ พี่น้องเอ้ย ทางลูกอันนาบ่าวน้องแดงเพิ่นก็มาพี่สบายดีล่ะสบายดีแนวใดสบายดีก่อนตุจ้าก่อนเป็นอยู่บ่จะมาลิ้นน้ำเอือแดงบ่ โอ้ใช่แม่จะไปใช้นาง อยู่เฮือน เอื้อยแพ้วเด้ซะ ฮะ นางบ่มีเครื่องนุ่งบ่ โอ้กินข้าวแล้วล่ะ กินแล้ว อ่า มาลิ้นเกลือแดงบ่นาง โอ้ <laughs> เป็นหวัดบ่ล่ะ โอ้เป็นไข้บ่ เจ้าย่างไปย่างมาเจ้าระวังรถเด้อนางเด้อเจ้ามาผู้เดียวบ่ล่ะอืมพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเที่ยงเพิ่นอยู่พุ่น เพิ่นมาลิ้นน้ำเอือแดงเพิ่นว่า จะเป็นบ่ข้ามทางหั่นล่ะ เจ้าระวังรถได้เด้อใช้สะอายอย่าไปใช้สะ อายอยู่เฮือน โอ้ อายไปลิ้นโอ้จะอยู่ผู้เดียวกับแม่เจ้าบ่ อ่าเพิ่นมาลิ้นเอื้อแดงพี่น้องเอ้ยงามบ่เฮือนเอื้อแดงหั่นล่ะ งามบ่โอ้ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นก็ยังฮู้ว่างามพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ผู้ใส่เกิบใส่รองเท้า เป็นวัดพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกน้าบ่าวของน้องแดงหรือว่าน้องสาวของอันน้องแพ้วหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า ปะละ อ่าโธ่เพิ่นมาลิ้นน้ำเอื้อแดงเพิ่นว่า มีแต่น้องน้อยนี่แหละเพิ่นย่างมาลิ้นพี่น้องเอ้ยน้องแพ้วก็พุ่นแหละเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ย่างมาดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายอายเพราะหยังอายเพราะส่งน้องเพิ่นขาดเลยเพิ่นบ่กล้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางผู้สร้างกลับบ่บัดนี้
เออกลับก่อนกลับก่อน
อ่าอ่าโชคดีโชคดีมื้ออื่นพ้อกันใหม่ <laughs> โอ้ยมืดฟ้ามามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาทางพ่อเฮาก่อนบัดนี้ สั้นไว้แหละพ่อเอ้ย โดย
มันมันเป็นก่อนมัน
โดยเดี๋ยวจะมีแนวเห็ดอยู่ดอก เห็ดแอมคอกเป็ดคอกไก่ก็ได้ โดย ยังแผ่นหนึ่งกับครึ่งได้บ่อยู่หั่นนะคือบ่ไปสั้นไว้อยู่ห้องน้ำพู
บ่ล่มบ่
อ้าวอยู่พี่แห้งล่มแล้ว <laughs> โดยเอาไว้ใช้ก็ได้นะแต่ว่าบ่เอาไว้ในไหนาเด้อมันเดี๋ยว
เปียวเนาะ
มันสิดอก เดี๋ยวเอาไว้ให้เจ้าเฮ็ดอันนั้นแล้วคอกเป็ดคอกไก่ไว้ นะ สั้นไว้ซะก่อน หิวใส่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วอันนี้ อึบ อ่ะจับเบิ่งเดียวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอ่ะพ่ออ่ะ อึบอ่ะโอ้เพิ่นเฮ็ดเพียกตากอันนี้เนาะ
ก็ให้เพียกกันนั่นเลย
โดย เอาไม้ไผ่หั้นเด้อพ่อเด้อ
เลย
ไม้ไผ่ไปสอดใส่บอนอันห้องน้ำหั้นแหละ
ไม่ไผ่
โดยเอาไว้บนห้อยเครื่องห้อยของเฮาซื้อมาแล้วนั่นน่ะแต่ว่าอันมื้ออื่นพุ่นแหละสิให้ช่างเพิ่นใส่ให้เนาะอ่าสอดไม้ไผ่เข้าพี่น้องเอ้ยพอได้ตากเนาะน้องพอมีก็ซื้อมาให้เพิ่นแล้วแต่ว่าช่างเพิ่นยังบ่ทันใส่ให้พี่น้องเอ้ยที่ว่าแนวห้อยเสื้อผ้าเนาะอ่าอึบอัดไว้ถ้าเฮาบ่อัดนี่ย้านงูย้านเงี้ยวพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาแต่ว่ากระทังนี่อันเฮาอัดไว้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าย้านงูย้านอันน่ะเข้าไปพี่น้องเอ้ยขี้เข็บไม่งอดตนลงมาใส่เนาะอ่าและนี่เครื่องคองกะบัดหาลักมาใส่อีกมันยังอันน่ะโพด
อันนี้เนาะ
<laughs> โดย
ต้นไม้ลักมีลักขั้นอยู่นี่นี่กลาง
ยังให้อันอยู่เฮือนเฮาเด้ประตูเอ้ยไม้ไผ่เฮือนเฮาหลายหลาย
เออ
มันไกลเนาะเอามาให้กันบ่ได้
เออมาไกล
<laughs> โดยโอ้ยอันนี้เนาะพ่อเนาะจะสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยคือเฮาอยู่มาซอยเพิ่นมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่มาซอยประตูเพิ่นมื้อนั้นซอยน้องแดงก็เละเปียกเบิดเนาะ
เรียกเขา
อ่าถ้าเป็นไปได้นี่ให้มันสูงส่ำตัวนี้พ่อเอ้ย
เออนั่นแหละ
แม่น
คงอย่างนั้น
โดยอ่าสูงส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะฝั่งนี้ก็มันอยากต่ำแน่พี่น้องเอ้ยพอมันก็บ่ติเนาะมันเป็นไร่นาพี่น้องเอ้ยคือแบบนั้นแหละเนาะเฮาขุดมื้อนั้นน่ะมันเป็นอ่าหนองแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ถามทางพ่อตู้เพิ่นเนาะมีแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางอ่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากแนะนำพ่อตู้เพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเฮ็ดแบบโคกหนองนาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่แต่ปัญหาก็คือเฮาย้านพ่อเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยย้านว่าพ่อเพิ่นย้านครัวบ่กุ้มนะพี่น้องเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ดเป็นก็คือสิโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยขนาดว่าผสมปูนแล้วก็อ่าก่อนั่นก่อนี่พ่อตู้เพิ่นก็บ่เป็นนะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ติไผเนาะอ่ะเรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องสานตุ้มสานติบข้าวนี่พ่อตู้เพิ่นถนัดเนาะขนาดน้องพามีก็ยังบ่เก่งพี่น้องเอ้ยเรื่องการเกษตรเนาะอ่ะเรื่องปลูกผักนี่ก็โอเคอยู่พี่น้องพอได้เนาะแต่ว่าเรื่องอ่าแบบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็เฮาบ่เคยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเบิ่งใน YouTube ก็คือสิเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อตู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เนาะอ่าก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยคนเฮาก็บ่มีไผสิเป็นแต่เกิดดอกเนาะพี่น้อง แต่ถ้าว่ายามแล้งพี่น้องเอ้ยน้องพามีก็ อ่าพอสิสามารถไปซื้อดินมาให้พ่อตู้เพิ่นได้อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นมีบ่อนขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่เราบ่ฮู้ว่าจะไปซื้ออยู่ไส ถ้ามีก็มันแพงแฮงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะแก่มาแต่บ่อนอื่นเนาะ โดยมาถมใส่ ถ้าว่ายามแล้งก็คือสิโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยมันมันต่ำแต่บ่อนเดียวนี่แหละเนาะหน้าห้องน้ำแล้วก็ไปพุ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฝนตกถามว่าท่วมบ่ก็บ่ท่วมพี่น้องเพราะว่าอันมันก็ระบายไปพุ่นเนาะ โดย อ่ะบ่อบ่อที่ว่าเก็บอ่ะน้ำเสียนี่ก็บ่ท่วมพี่น้องเอ้ย อ่า บักหลาเข้าห้องน้ำแล้วเวลาอันออกน่ะปิดเด้อหำเด้อ อ่า ดีแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีห้องน้ำห้องในเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตาสงสาร ได้ช่วยเข้ามาพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็ผู้เนาะ อ่ะเว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยบัดเจ็บท้องปวดหนักปวดเบาก็ผู้แหละแล่นเข้าป่าพู้นกลางค่ำกลางคืนกัน โดย อันนี้เพิ่นหว่านข้าวหว่านกล้าพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะนาเพิ่นก็ค่านี่แหละพี่น้องเอ้ยค่าที่เพิ่นไถมานี่แหละนี่ ก็บ่หลายปานใดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าไร่บ่ สิบประมาณสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันไร่น้อยเนาะ อ่า บรรยากาศเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า ก็ประมาณนี้เนาะมืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องพามีก็อยู่ซอยเวียกซอยงานเพิ่นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเวลาสร้างเพิ่นขาดเหลือหยังเนาะไปเล็กตะปูมื้อนี้ก็ไปซื้อตะข่ายมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย อาโธ่ไผอันนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีสาว โอ้เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด YouTube ใหม่บ่
แม่นเฮ็ดใหม่เปิดช่อง
โอ้ชื่อช่องแนวใดหะสาว
อ่า สาวลำพร
สาวลำพรคนติดตามจักคนแล้วตอนนี้
โดย อ่า ก็บ่หลายประมาณสามสิบสี่สิบคนนี่แหละโดย
โอ้ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยทางช่องทาง YouTube สาวลำพรเนาะ
โดย ขอบใจหลาย
อ่าโดยโดยอาเชิญตามสบายเด้อสาวเด้อ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย ทางสาวลำพรเนาะ เพิ่นเฮ็ดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ทางบ้านโคกใหญ่แหละเนาะ อ่าเพิ่นก็ไปกับอ่าแม่บุญมาแล้วก็สาวนวลหลายคนเนาะทางบ่าวซีพี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่รถใหญ่ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวลำพรเพิ่นมีรถใหญ่เนาะโดย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้ก็ทางซุมเอื้อยเพิ่นก็เข้ามาถ่ายทำน้องเพิ่นแล้วเนาะน้องพามีก็ สิขอโตกลับบ้านกลับเฮือนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะ สี่ห้าโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ตากฝนเมื่อคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ เป็นกำลังใจให้น้องพามีเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเมตตาสงสารเนาะครอบครัวน้องแดงเพิ่นช่วยเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดีสบายดี